สวัสดีวันฝนตกค่ะ วันนี้ฝนหลงฤดูมาอีกแล้วนะคะ นี่จะพาไปดูสาวๆกันนะคะว่า ได้นอนกันหรือเปล่าเนาะเพราะฝนช่วงมาช่วงดึกๆนะคะ ช่วงที่นอนพอดีนะคะ ดูสภาพวันนี้นะคะ อาบน้ำนานแน่เลยนะคะ วันนี้ เละเทะไปหมดแล้วนะคะ ดูร่องรอยกันก่อนนะคะ วันนี้ โอ้ได้นอนอยู่นะคะ นอนหลับหรือนอนเล่นดินนี่ด่วน ไม่รู้ว่าได้นอนหลับหรือว่าได้นอนเล่นดินนะคะ วันนี้ อมแมมไปเบิดค่ะ นี่ก็ยังเช้าอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้เลยนะคะ มอมแมมไปหมดค่ะ ลิซ่ามาเร็วไปหาเดือนเพ็ญเร็ว อยากออกแล้วนะคะ อยากไปแล้วเขยาวแล้ว เอา มาถึงตรงนี้ก็ผ่านยายละมุนก่อนนะคะ ยังไม่มอมแมมเท่าไหร่ค่ะ วันนี้ยังไม่สายค่ะ ยังเช้าๆอยู่เลยนะคะ ยาย
เอ้ยเจ็บนะ
ยายจะไล่ไหมไล่เราไหม
ไอ้นะ
โอ้ ดูเดือนเพ็ญกันบ้างนะคะ โอ้ย โอ้ยขุดขี้ดินเป็นหลุมเลยเดือนเพ็ญ คือม่อมแม่มแห้งแท้ เดือนเพ็ญไม่ได้นอนเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการนอนเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีร่องรอยการนอนเลยนะคะ มีแต่ ร่องรอยเล่นขี้ดินนะคะครั้งนี้ ขุดจนเป็นหูเป็นหลุมเบิด เอ้ย ชั่วโมงหนึงแล้ววันนี้อาบน้ำนี่ <laughs> โอ้ยวันนี้นะคะ สงสัยจะสายแน่เลยนะคะ เบิ้งเพิ่นเป็นหลุม เบิ้งเพิ่นอย่ามาจับมาบายเถอะ อยากสู้นเขากับหูอยากสู้น ดูนางนะคะ วันนี้อาบน้ำยาวนานแน่นอนนะคะ ยังบ่ซื่นบ่สวงปานใดค่ะมื้อสะลึมสะลือค่ะมื้อนี้บ่ได้นอนค่ะ เจมเพมปูดปูด นี่ก็เป็นหญ้าของเราก็พอได้สดชื่นนิดนึงค่ะ ก็พอที่จะเคี้ยวๆขึ้นมาบ้าง เดือนเพ็ญปูดปูดนี่ไงหันมาปูด
มันทำอะไร
ปูดปูดค่ะ
แม่เดือนเพ็ญทำอะไรอ่ะ
เพ็ญเพ็ญตดปูดปูด
มันเป็นตดตุ๊ดตุ๊ด
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพังลำดวนด้วยนะคะ วิถีชีวิตน้องช้างแบบเรียบง่ายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ
แม่ฉันลูกบอลใหญ่